อาจจะเป็นแบบสมัยเก่าดังเดิมเนาะโอ้ดังเดิมียงมันมากความไม่แข็งเลยเบิ่งเลยเลยคมมันฮับประกันแล้วเฮ็ดบองผ่าโคนเฮ็ดผาขอเนาะอายตัวนี้น <mat ouais ี่เนาะบองผัาโคั่นห้าหกสิบล้านหาหกสล้าน Oh, để lại để lại để lại oh, đầy lại like ban <laughs> tiêu khó mắc như nhung chim mưa khỏi lôi oh, <laughs> bơi oh, okay, trên này okay, đừng con bay cả tập làng sáng hiền mày chợ mang hiền co mang hiền co mà này à, dù khi cho bố mình bọc, bố mình đi bọc thì xài mắng hình này, kia mắng hình chắc จะห้อยขึ้นมาเราจะกอกอเห็ดเพื่อเป็นคา,า,านคา,งงาบบนเงอนก็งามแป๊บนึงเนาะงามงามตาแบบนึงนามก็จะสะดวกเนาะน,ะนามนี่จะอยู่กลางบานเลยบดตุ่มเล้าไดเนาะบดตุม่มตุ่มเล้า ส่วนไล่อยู่เคนี่คนเคนี่เนี่ยจะมักกินเล้าเวลาเฮ็ดไทยเฮ็ดชวนเลิกจังให้จักงชวนเมื่อยแล้วจะาพากันกินเล้าเ,เล้าเข้มเล้าสบายดีสบายดีแล้วให้แล้วชวนละบอปอกแซ่แล้วแล้วเนาะเออเข้มเฮ็ดอัน ให้พี่ไม่อันเพื่อนไม่อีกเกี่ยมเฮ็ดเพื่อนไม่นี่บออันนี้บอเออโอ้เอาเมื่อกีมาจักห้อยลุ่มมันบอเออห้อยลุ่มมนแหละห้อยห้อยฉลอดมันเฮาเฮาเฮ็ดแบบนนี่เราเฮ็ดดาดจอเป็นนี้นะเฮ็ดเฮ็ดดาดจอนี้เฮ็ดแน่ๆมันเทคานอีกได้เทคานใส่ตึมเทคานใส่ตึมเอาเช่าไม่ขึ้น เราจึงเอาเส้าใหม่ขึ้นนั่นแหละค่ะเอาอันบล็อกไก่โกเอาดินบล็อกกออโกโก้หายจืมเฮ็ดปิ้นไปทางใดนี่ปิ้นมาทางนี้บ่ปิ้นทางนี้ปิ้นปิ้นมาทางนี้อืปิ้นทางนี้เฮ็ดงามๆนั่นแหละอ่าได้ขึ้นราชีมายามนั่นแหละเด้ออ่าได้ขึ้นเฮือนมาได้ชีมาดินน้ำสร้างบ้านเฮาบ่

ตัางมาแต่ห่วยฮั่นนะชั้นนึงก็สิปายหน่อยสิปายหน่อยเมื่อนึงคือเป็นสิปายเทลสิปายเทลตัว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 นะพี่น้องกจีนแท้ยอมรับแต่เอาเพื่อจะเอาพักเพีงขึ้นมาในโดยใช้รถจักรค้นขึ้นมาหรือว่าตั้งขึ้นมาจักห้วยสลอดนี่เราห้วยสลอด Oh, โซเชดายเฮือนลังนึงเนาะไอเนาะในโซเชดาเฮือนลังนึงนี่ใส่เวลาหลายว่าตั้งหินตั้งทรายขึ้นมาเองเลยโดยเอาหลุดจักนี่คุหินคุทรายขึ้นมาหลุดจักตั้งมาแต่ห่วยมาชมฮอดนี่อย่างนั่นอะไรกัน พุ่นเอาชาเนี่ยพุ่นใช่ก็ก็เอาเองบ่มีเอาเองเลยบ่มีเฮี้ยนแต่จากบ้านอื่นอะไรเฮ็ดเอาเองเฮ็ดเอาเองตามตามใจตามตัวเองเนี่ยทำใจทำแต่พอพอแม่ประสบการณ์ประสบการณ์แต่พ่อแม่บอกให้แต่ทำอิดเดินโดยโยโดยโดยแต่ทำอิดนัินคือพอแม่มันคือ พ่อมันตีเล็กตีพาโดย<ต>โดย,โดยค่อยเดี๋ยวนี้มันก็นลูกมันกน็ตีมิดตีพาพโอเเ้เป้งเฮือนเทงเป้งอันโดยโดยมีบอลตีบ่บ้านเรามีอยู่ส<อ>มีอยู่ส้ยบอลบอลตีเขามีแต่ทำอิดกันกันค่อยไปเช่ามันก็สร้างเฮือนมันก็นชุดค่อยนี้แต่ค่อยค่อยเช้าแล้วตีต<อ>ี แบ่งเฮือนนไงชาวแหละมันเดี๋ยวนี้มันตีมิดีพาเดี๋ยวห้าไอ้พาไปบ่งบันเฮากันยังตีเล็กอยู่เนาะมีแต่บานเฮาที่เป็นประจำเ่ยค่อยนี่ยแหละโดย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 บาดีอ่าจู สบายดีเออสบายดีสบายดีอาแม่กินแล้วเดียวโอ้ข้าวบนอันนี้ได้เจาอยู่บนตีเล็กเลยพี่น้องอาจจะเป็นแบบสมัยเก่าดังเดิมเนาะั่นด้กับมันเดือบเป็นแน่โอ้ดังเดิมแจงมันมากอตีเี็กปีน่ะเจ้าบอก่เป็นช่างเองอืมค่อยเป็นช่างเองเลย ต่าง่รุ่นพ่อต่าง่รุ่นพ่อ่ Town, นาต่าง่รุ่นพ um, mm ่อมาห้าลูกลุ่น่านในกานใส่ตัวเก้านี้เนาะใส่ตัวเก้านี้ตีมีตีพาว่าหลังจากที่ไอไก่ที่ให้ช่วยช่วยโอลี่เขกเนให้ให้ชว่วเราจะมาตีมีตีพานีั่นยั่มีตีพานี้เพื่อว่าไป ฟันไฮฟันชวนเนาะมีมีมีพาโอ้อ้สแบบนี้นะเนาะตอวนี้ัตีเลวตัวนี้บอตีแล้วมอะได้ไได้จับเบอร์จับจับต้องมันคือครับโอ้ลอล่อลละขต้องมันเลยอีโอีโดวินล้บัเฮาเตะ ความเขาเนยยม่าไรเปอร์เซ็นแล้ว่อยเปอรเซนเยเนาะโอ้อันนี้กะเริ่มข่ตีไม่ตีเพลย์นี่โอเคความพันมันลองเบิ้งความไม่แข็งเลยเบิ้งโดยโดยโดยคมมันขับประกันแล้วโอ้ดุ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 ดะดุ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 ับดุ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 ุงุนด มีบนเห็ดบงผักโขนเห็ดผักข้อเนาะจะใสยตัวนี้นี่เนาะบองผักโขนแล้วอันนี้ดิบนจุบบบนจุเนาะพี่น้องจะใส่แบบวิธีดังเดิมแต่เส้นพ่อเส้นแม่เพิ่นจะใส่แบบนี้เนาะตีตีบิตีผ้าจะใส่อนี้เส้นพ่อฮั่่นนดีแต่เส้นพ่อใส่ เฮ็ดพาข้อมันเอาเอาเบบีในเนาะนี่มันเฮ็ดบองใส่ัตัวนี้มันคอยชื่อเอาเตะทำเกิดคอยหันตัวมันเตะชินพอตัวนี้มันคอยชื่อเองเดชัยไล่คนบ่จีพาจีเมเน่คอยขับเมียขับลูกหั้นโอ้กับเมียกับลูกเฮ็ดเป็นครอบครัวเนาะตัวนี้เป็นครอบครัวคอยกัเฮ็ดเอาเองว่ามันชื่อเอาเตะบริษัดคอยขับอันนี้ตีเอาเองตีเอาเองโดยโดยโดย เอาเองโอ้กับบทธรรมดาเล้วเนาะมีมีเล็กเนาะเออตัวนี้เล็กเล็กแนบเล็กแนบได้ค่อยตัดเอาเองตัวนี้เนี่ยเล็กแนบตัดเอาเองเลยตัดเอาเองเลยโอ้ความใจจะร้อยไปเช่นแล้วสร้างตีมิติพายุบันห้อยสลอดอ่าไล่บานจะนิยมส้มซอบมาซื้อหรือว่ามาสั่งเพิ่นตีตัวนี้จะค่อยชื่อเอานำบริษัทฮั้น ซีนบริษัทีเนาะๆๆตัวนี้ตัดอเอตัดเอาเองตัดแลยวก็ตีเป็นมิดเป็นพาหั่นมิดเลยอะไรอย่าี้นี่้ะแต่ไม่เกี่วิธีดังเดิมของาสาวบานสีใส่แบบสะมตะกีเนาะวิที่ดังเดิม จะมาซุกตีเอนแ่นี่มันกันแ่กัหนึมโอ้ดคืนี่ก็เฮ็ดเอาเองปกทงปกมิดเนี่ยก็เฮ็ดเอาเองมีเฮ็ดเอาเองเลยเนาะเฮ็ดเอาเองเลาะเลาะเลาะแล้วดีใจเลยเลาะเลาะเลาะในสร้างบ้านห้มยสลอดบ้านห้สลอดบ้านไม้สลอดมีครอบครัวมีลูกมีเมียเป็นผู้มาเฮ็ดคือว่า จะสร้างรายได้ให้ครบครัวเนาะสร้างรายได้ครบครัวนี่ปีนึงได้ไร้ปันใดปีนึงนลยประมาณลายห้าหกสิล้านห้าหกสิบล้านโอ้ได้ไร้ได้ไร้ได้ไร้ไ้้นมาตีโอไร้ปนมาตีไร้ปนนิยมเมลน้อมงายโอ้สมเปน้อยมเปญ่มาพีมาเลย กขมยุ่ิม่แตุดกับเต่านี้น่ยขมักใยุมซีมือค่อยรอยเปแล้วกันชลยไปกับมือที่ทานเลยดยยเลเต่าชิบเต่าบแพงท่ามองใช้จะทำนะก็คือว่าคอยนี่ยรอยเปอร์เซ็นแล้วอเปอร์เซเต็มรอยเลยกว่ารอยชักว่าร้อยกว่าร้อยมือนี้กตี้บอกมือนี้มีตี้มือนี้กตี้แล้วแล้วบอกตีซูมือเลยกมาแมนเฮ็ดเฮ็ด อันนั้นนี่นะครับมือหนึ่งกันแมันตัวนี้ไล่มันขอประมาณกันบระมานเจ็ดแปดเซนคือว่าหกเจ็ดแปดโอ้ไรครับดีย่างมาได้ไล่มันขอหกเจ็ดเฮ็ดน้าเฮ็ดให้บรรเทาครับตัวนี้กันเฮ็ดคือเขาเฮ็ดให้เฮ็ดช่วยมือหนึ่งได้เกือบไหลอดล้านประมาณแปดเซนลุงลุ่ม ไรครับมีมือหนึ่งเกือบได้ฮอลลันน์เนาะพอเคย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 มดบ้านเองค่ะมีแต่คอยผุดเดือนมดบ้านเฮว่าเทพอ่ะว่าตัวบ่ายอมมิดเลิงค่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พี่น้องเขาจะใส่ซุปในนี้เลยเนาะซุปในนี้เลยโอ้ซุปในนี้เลย นนั่แหละลายบานนิยมสมสอบวิธีดังเดิมนั่นแหละใช่วิธีดังเดิมมันแหละแบบเก่าแบบเดิมแต่ยิมอันตัวนี้แต่ยิมยังเราชุ่มชุ่มอยู่นี้แต่ค่อยปัตตันเกิดตัวนี้นะค่อยปัตตันค่อยปัตตันเกิดแต่แต่พ่อแม่มันเฮ็ดแต่ยังเราชุ่มอยู่นี้เราชุ่มมาอยู่นี้เพราะมันเราชุ่มอยู่เมืองนี้ เราสู้อยู่เมืองนี้อืมเมืองเมืองไม่เนี่ยนะโดยแต่ตัวนี้นะอันเด็กพวกค่อยค่อย่อยว่ามันค่อยอยากได้ตัวนี้พวกค่อยว่ามันปวดอยากให้ตัวนี้มันค่อยอยากได้มันอยากได้มุนมังของพ่อแม่ตัวนี้โดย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 เพราะว่ามัน กว่าจะเจ้าเฮ็ดเอาตัวไหมค่อยไปยากได้ตัวไหมหัวบอลอันซืบทอดเนาะจักพ่อจักแม่จักแม่เนีุ่แม่ซืบทอดนั่นแหละแม่เลยเอาไปยากได้อันซืบทอดควงมุนมังพ่อแม่ตัวนี้แต่แม่แม่มันตายแล้วพ่อแม่แม่พ่อแม่เสียแล้วเนาะแม่เสียแล้วเชื่อมันพ่อมันแม่มันเชื่อแล้วพ่อมันยังพ่อมันเท่าแล้วนี่แต่ครับก็มันเขาเฮ็ดอันเบิร์นโต ทีเล yeah. okay. ็กกันมันอยู oh, oh, ่บ yeah. mm ้านแต่บ่ต oh, okay. ิดกับเงินในบ้านฮั um ่นติดกับเงินในบ้านเลยเออขับบ้านเงิอแบ่งอันตีเล็กเนี่ยแต่มันโดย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 ทางรถประธานมาอ๋อเฮ็ดอยู่กูเออประธานประทันมาแล้วมันพ่อแม่ว่ามันอยากให้ตัวนี้มันค่อยมันอยากได้มุนมังพ่อแม่ฮั่นแต่พ่อแม่มันเฮ็ดเอาอันตัวไม่ซะลูก เขาว่าให้นำค่อยไปอยากให้ไปอยากเฮ็ดคอยอยากได้อันของผัวแม่ฮั้นเขาอยากได้อันมุนมังผัวแม่ฮั้นโดยโดยคนชุดท้ายเนี่ยเขาให้เงินห้าร้อยชัดมาคนลูกเขาว่าเนาะยคอยก็ให้เงินห้าร้อยคอยก็ได้ตัวนี้มาเยากคนมามาเพืเดียวได้อันมุนมั่งพ่อแม่แล้วตัวนี้มันเขามีโชคแล้ว ถ้ามันลูกพ่อมันช่ำซี่อคนไตมันไปไตมันมาแค่ไปนี่ใช่ตัวนี้มาที่นี่ที่ตัวนี้ไตอันสันมาวันนี้คลิปนี้กะมดเพียงเท่านี้พักพี่น้องฟังไทยและลือบาพี่น้องฟังลาวมดเลยมดชุบชุกคน กดไลค์กดแสกกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้่องวิธีซาบานเพื่อจะเป็นกำลังใจในะการเฮ็ดคลิปต่อต่อไปทานี้พขขอ่อเก่าคำว่าสบายดี